วอดเลย <laughs> วอดเลย บ้านเนี่ยเผาง่ายเนาะ <laughs> เผาง่าย บ้านไม้รุ่นเก่าบ้านหลังใหญ่โตเลยนะต้องเข้าใจนะ เผา เรียบร้อย เรียบร้อยเลย <laughs> เผาเรียบร้อยเลย ตอนนี้แม่ยังให้อภัยอยู่นะ พี่น้องน้องยังให้อภัย <laughs> ข้างยาว่า บอกว่านึกว่าพูดเล่นๆที่ไหนได้เอาจริงฮะเอาจริงฮะเผาเลย อยู่นี่นะอยู่ที่หลวงพ่อยังพอนึกออกอยู่เนี่ยอยู่อำเภอจตุรพักตรพิมานนี่ <laughs> ที่ละเอียดนี่ ดูดิ แล้วก็มีพระด้วย มีพระ จิตใจคงไม่ถึงพระเนาะ เอาอีโต้ เอามีดโต้ สำหรับไว้ถางหญ้าเนี่ย ไปถางคอคนอื่นนั่นนี่ ตายเปล่าไม่รู้ <laughs> อยู่วัดในเมืองหลวงพ่อเคยไปเลย วัดนี้หลวงพ่อเคยไปงานศพด้วย ดูดิ อายุ80กว่าปี อีก คู่หนึ่งทีนี้70กว่าปีอันนั้นเรียบร้อยตายเลย ตายเลย กลัวไม่ตายเอาจอบซ้ำเข้าไปอีก <laughs> เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะว่าศพคนที่ตายน้องตานั่นนะอยู่บ้านนะหลวงวันก่อนเขายังมานิมนต์หลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อไปบ่อยแถวนั้น <laughs> เคยไปบ่อย <laughs> ไม่ขำเลยนะเนาะไม่ขำเลย ยังไงเนี่ย แต่ทุกองค์กรเดี๋ยวนี้ อย่างหลวงพ่อทำใจ ว่าทำใจตรงอะไรทำใจ เอ๊ะทำไมเพื่อนนักบวชนักพจน์ด้วยกันนักบวชนักพจน์เนี่ย บรรพชิต สมณะสารูปมันอยู่ตรงไหน ไม่ทำลายก็มีบ้างอะเนาะไม่คงไม่ใช่ทุกคนนะ ถ้าเป็นนักบวชนักพจน์ 200,000 300,000 400,000 500,000นะ ไปฆ่ากันนวลเนี่ยกันคงยุ่งนะใช่ไหมมันคงมีเลียดลอดมาบ้างแหละคนไม่ดีใช่ไหมล่ะ ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ มีทุกองค์กรทุกหน่วยงานนั่นแหละจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเองใช่ไหม ก็เป็นลักษณะนี้เขาทำความเข้าใจ วงการของพระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกันก็จิตใจไม่เป็นพระไม่ถึงศีลถึงธรรมไม่มีคุณธรรมไง ขาดศีลธรรมก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละ หลวงพ่อบอกกล่าวด้วยนะ แล้วก็พูดถึงคนที่ติด